สนับสนุนโดย ฉับไวการเกษตร คิดถึงเครื่องสับอเนกประสงค์ สับหญ้า สับหยวก คิดถึงเครื่องสับฉับไว เรายังมีหัวเกี่ยวหญ้าติดรถไถเดินตาม ซองบังคับโคกระบือ พันหญ้านาย และรับผลิตอุปกรณ์ทางการเกษตรทุกชนิด
ครับผมพ่อคำปันครับ ดูแพรวาฟาร์มครับ
พ่อคำปันนะครับเนาะ
พระเจ้าหงครับ
ลูกของพญาหงส์
ครับ
พี่น้องครับถ้าลูกพญาหงส์นี่แสดงว่าเป็นควายเก่าควายสมัยตะกี้นะพ่อเนาะ
เจ้ากึ่งครับ
โอ้เป็นลูกของเจ้ากึ้งมุกดาหารหรือว่าตอนนี้เป็นกึ้งแพรวาฟาร์มการส่งลูกพี่น้อง
ครับครับ
ลูกควายตัวนี้นะครับพี่น้องยังไม่ถึง24ชั่วโมงแม่นมาพ่อคำปัน
ครับแม่นครับ
ชื่อว่าจังไดพ่อตั้งไว้
ซื้อแม่คูนครับ
แม่คูนแม่คูนมันเป็นลูกผู้ใดครับผม
ครับ ลูกเบิ่มพันล้านครับ
แม่คูนนี่เป็นลูกของเบิ่มพันล้าน
ครับ
โอ้ยตัวแม่คู่วุฒิกับเบิงตั้งแต่ผุนว่าแต่แม่นไปเบิงซองเบิงอยู่คอกก็คือว่ามันโตเถก ครับผมคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่น้องวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากคุณพ่อนะครับผมไอ้ไงไอ้ไส้เฮ้าทางแพรวาฟาร์มนะครับผมอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะพ่อเนาะ
ครับครับ
นะครับผมวันนี้ครูวุฒิมีเป็นเกียรติหลายหลายได้มีโอกาสได้มาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเกษตรกรเฮ้านะครับผมได้เห็นอีกหนึ่งฟาร์มที่เป็นมาตรฐานอยู่ในโซนภาคอีสานนะครับพี่น้องครับก็คือแพรวาลำปาวบีฟนะครับผมพี่น้องครับเป็นฟาร์มงัวนะครับผมที่เป็นเบอร์ต้นๆนะครับผมในประเทศไทยแล้วก็เป็นฟาร์มควายนะครับผมที่มีชื่อมีเสียงในวงการคุณพ่อครับพ่อแนะนำตัวให้พี่น้องเฮาได้ฮู้จักนะครับผมพ่อชื่อเสียงเรียกนามจังใดนอ
ครับผมพ่อคำปันครับดูแพรวาฟาร์มครับ
พ่อคำปั่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
พ่อครับพิกัดอยู่นี่อยู่ไสเนาะครับ
ดูบ้านหนองสวงครับ
บ้านหนองสวงขึ้นตำบล
ตำบลหนองสวง
หนองสวงอำเภอ
หนองกรุงศรี
หนองกรุงศรีขึ้นจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคุณพ่อครับทางไปทางมาสะดวกนะพ่อเนาะ
กาฬสินธุ์ครับ ครับผม ครับ ครับ
หากพี่น้องเฮาอยากมาจังสี่กาสามารถนะครับผมค้นหาในเขาเอ่นว่ายังกด GPS เนาะคุณอ่อนเนาะนะครับผมพี่น้องกับพิมพ์ไปเลยครับผมแพรวาฟาร์มลำปาวบีฟนะครับผมมันก็สิมาเลยหอดมองหอดที่จอดยึกโลกครับมันบ่ปิดประตูลัดนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับผมบาทที่นี่คุณพ่อครับมาเบาเรื่องข้วยไงข้วยงามเฮาแน่แม่นี่พ่อตั้งชื่อเพิ่นว่าจังไดครับ
ซื้อหงครับ
แม่หงแม่หงนี่เพิ่นเป็นข้วยลูกพ่อใดพ่อ
ครับ ลูก พระเจ้าหงครับ
ลูกของพญาหงส์
ครับ
พี่น้องครับถ้าลูกพญาหงส์นี่แสดงว่าเป็นข้วยเก่าข้วยสมัยตะกี้นะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ยระวังเหยียบลูกเด้อ <laughs> นะออนซ่อนนะครับผมแม่หงเป็นลูกของพญาหงส์นะครับผมพ่อครับความสูงหลายปันใดพ่อนี่
ความสูงประมาณ158 59ครับ
ประมาณ158ถึง 159อุ้ยอีพ่อครับแม่พันธุ์อยู่ในคอกเข้านี่มีอยู่ประมาณ
ครับ
จักโตได้พ่อไล่ทั้งบดทุตนทุโตบดทุหม่องทุบอนนี่
แม่พันธุ์ประมาณ 200ได้อยู่ครับ
<laughs> เอาจังสิอีพ่อครับ200ตัวคู่วุฒิทายแต่พ่อให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ
ครับ
พอหอมปากหอมคอ
ครับ
นะครับผมขัดไปไล่ทาย200ตัวพอดีละเบาหวานขึ้นพี่พ่อเอ้ยแล้วงานนี่ไปเข่าน้ำเกียร์ต่อนะครับผมบ่ไหวพี่น้องนะครับผมแต่ว่าพี่น้องกะถ้าเป็นมีตัวใดตัวเปิดตัวแบงกะพี่น้องเฮาสามารถแวะเวียนเข้ามาได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเกษตรกรเฮา
ครับมาเบิ่งแวะเบิ่งส้มได้ครับ
ครับผมคุณพ่อครับพ่อบาดที่นี่แม่หงนี่เพิ่นมีประวัติการส่งลูกจักโตแล้วพ่อครับ
มาโหลดครับ ได้2ตัวครับ
ได้2โตโตหนึ่งถ้าคุณจำบ่ผิดน่าสิเป็นกะทิ
ครับ
กะทินี่นะเป็นลูกของเพชรอนันต์นะครับพี่น้องครับของพี่พึ่งละวีนั่น
ครับ
นะครับผมกะทินี่อยู่คอก ที่พี่ต้นเพิ่นเลี้ยงอยู่
คู่ต้นครับครับ
บ้านนั้นบ้านหยังก็พ่อ
อยู่บ้านนั่นคำขามครับ
บ้านข้ามขาม
ครับ
กะทิอยู่หัน
ครับ
นะครับผมเป็นลูกของแม่หงเฮา
ครับ
บาทที่นี่นะครับผมโตที่2นี่ก็คือโตคลอนอนอยู่นี่มันบ่พ่อ
ครับ นี่แหละครับนอนอยู่นี่ครับท่านมีสื่ออยู่
<laughs> ว่าท่านมีซื้ออยู่นะครับผมครับผมคุณพ่อครับลูกโตที่2เพื่อนนี่เป็นลูกของไผ่พ่อ
ลูกของเจ้ากึ่งครับ
โอ้เป็นลูกของเจ้ากึ้งมุกดาหารหรือว่าตอนนี้เป็นกึ้งแพรวาฟาร์ม
ครับครับ
พี่น้องเบิ่งเลยครับผมน้ำเสื้อแพรวาฟาร์มนะครับผมไอ้บอยหรือว่าเสียบอยเฮ้านะครับผม
เดี๋ยว
หรือว่าพ่อคำปันนี่ เฮ็ดน้ำเสื้อเจ้ากึ่งมุกดาหารแจกจ่ายพี่น้องเกษตรกร ในหลอดละ300 บาท
ครับ
หลอดหนึ่งนี่คือ300 บาทดิ
ครับ
ไอ้บอยว่าจังสั่นได้พอ
ครับครับ
พี่น้องครับเบิงพันธุกรรมการทรงลูก ลูกควายตัวนี้นะครับพี่น้องยังไม่ถึง24 ชั่วโมงแม่นบ่พอคำปัน
ครับแมนครับ
ออกมาขึ้นประมาณจักทุ่มก็พอ
วัน 3 ทุ่มครับ
ประมาณ3 ทุ่ม
ครับครับ
โอ้ย
3 ทุ่ม
พี่น้องเบิงเลยแข้งขาจะแม่นใหญ่จะแม่นอ่อนซ่อน
มา เดี๋ยว
เบิงพี่น้องให้คู่วุฒเบิงน้ำแน่ โอ้ยอันผู้จับควายก็ยังเก่ง ได้น้องมาจับควายซอย
แต่จับเข้ากันลูกมันยัง
พี่น้องเบิงนี่ควายยังบ่ทันได้กินนมอยู่เนาะ
ครับ
ควายยังบ่ทันได้เป็นนมเป็นหยังนะครับผมแข้งขาเพิ่นยังใหญ่เลย พี่น้องเบิงนี่ควายสิใหญ่เพิ่นว่าให้เบิงถาบขาอีพ่ออื่นอีพ่อหลีกกล่องเด้อ
ครับครับ
ให้กล่องเบิงเฮาในบ้านเอ้าบ่ได้เห็นซ้ำดอกพี่น้อง <laughs> เต้นยอกยอก
แต่ตัวแม่ยักษ์ตัวบางงามเลยครับ
ตัวแม่ติพ่อนี่
ครับครับ
อู้ตายไปพุ่นลูกไปพุ่น ไปพุ่นเร็วเร็วเร็ว เอาอยู่หันละ
มาโซ่ดูมาโซ่
อุ้ยตัวแม่นะครับผมเป็นลูกของกึ่งมุกดาหารพี่น้องครับ เจ้ากึ่งมุกดาหารนี่เป็นควายที่ส่งลูกนี่ได้มหัศจรรย์แห้งส่งลูกเกินพอเบิดสุดโตพี่น้องครับคู่วุฒิก็เลยอ่อนซ่อนพี่น้องฝากน้ำเสือเด้อน้ำเสือตัวนี้นะครับผมเป็นอย่างแพร่ว่าฟาร์มหรือว่าไอ้บอยเพิ่นคือจังขายหลอดละ300ครับพี่น้องเพราะว่าอยากให้พี่น้องเกษตรกรเฮาได้เข้าถึงบ่แม่นว่าหลอดละ300นี่พี่น้องเฮาสิว่ามันบ่ดีเด้บ่สู่หลอดละ500บ่แม่นได้พี่น้องครับแต่ว่าพันธุกรรมการส่งลูกก็คือยังเห็นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมบ่เป็นคู่วุฒิเว้าเองพี่น้องมันเป็นอีหลีเบิ่งเอาเลย นะครับผมเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา นี่แหละครับผมเป็นท่ายาทนะครับผมของแม่หงแม่สูง158ถึง 159ลูกออกมามันสิไปใส่บาทนี่พ่อวะ
ครับครับ
มันบ่ได้ไปใส่ดอกคันมันไปอยู่น้ำบุตร
ก็อยู่นำแม่นี่แหละ
<laughs> มันก็อยู่น้ำแม่มันนี่แหละว่าที นะครับผมพี่น้องฝากพี่น้องเข้าติดตามนะครับพี่น้องครับเป็นฟาร์มงัวฟาร์มควายเป็นมีมาตรฐานอีกคอกหนึ่งนะครับผมอยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวครูวัดสิพาไปเบิงแม่พันธุ์แม่คอกตัวต่อไปครับพี่น้องครับ ครับผมคุณพ่อครับพ่อครับควายแม่นี่เพิ่น ชื่อว่าจังไดพ่อตั้งไว้
ซื้อแม่คูณครับ
แม่คูณแม่คูณมันเป็นลูกผู้ใดครับผม
ครับ ลูกเบิ่มพันล้านครับ
แม่คูณนี่เป็นลูกของเบิ่มพันล้านโอ้ยสะอ่อนเลยเนาะ
ครับ
สูงหลายพันใดพ่อ
สูงประมาณ158 9ซ้ำตัวหงนี่แหละครับ
โต โอ้ย
ซ้ำตัวก้อนแหละครับ
เบิ่งพี่น้องลูกเจ้ากึ่งเพิ่นสิไปกินนมเขา อุ้ยพ่อแม่คูณนี่เพิ่นมีประวัติการส่งลูกมาจากโตแล้วครับ
สองตัวครับ
ครับผมสองโตตัวที่สองนี่เป็นลูกตัวเถิกหรือตัวแม่ครับ
ลูกตัวเถิกครับ
ลูกตัวเถิกเพิ่นเป็นลูกของไผ่พ่อครับ
คุณตองอูครับ
เป็นลูกของตองอูตองอูตัวนี้นะครับพี่น้องครับเป็นข้วยของน้องเชลอยู่ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับผมเพราะว่าข้วยเจ้าตองอูนี่เป็นลูกของเจ้าเอกมงคลของพี่กุศลนะครับพี่น้องครับเป็นข้วยที่ทรงลูกเก่งอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมก็คือเจ้าตองอูน้องครับน้องหมุนข้วยให้ตัวน้อยๆไม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งแน่ให้พี่น้องเฮาส้มน้ำแน่ บ่ท่านมีซื้อดอกเนาะพ่อเนาะตัวน้อยๆก็เลย
บ่ครับมันมีอยู่ครับ
บ่ท่านได้ตั้งซื้อถ้าเจ้าของเพิ่นอยู่พี่น้องเจ้าของไปเรียนน้องแพรวานะครับพี่น้องครับไปเรียนหนังสืออยู่หลบมาจังสิมาตั้งซื้อข้วยว่าซั่น อ่อนซอดอีพ่อไล่ด่าข้วยหน่อยมาให้เบิ่งในพ่อ
ไปไปไปเข้ากล้องลูกเร็ว มันจะเข้ากล้องน้ำมูบ่
พี่น้องไอ้บอยเพิ่นบ่อยู่ก็เลยได้คุณพ่อเพิ่นมาให้พ่อคำปันให้เกียรติมาเข้ากล้องให้ว่าซั่นว่า
ไปไป
นั่นพี่น้องเบิ่งลูกเจ้าตองอูอายุกี่วันแล้วพ่อ
2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์อุ้ยพี่น้อง ข่อยหน่อยตัวนี้สมายืนงามแต่เหยียดคิงนิ่งขาหน้าขาหลังพูน่ะ รอคักนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อบอกไอ้บอยเด้อบอกว่านคู่วุฒิแล้วว่าเราขอตัวนี้ว่าสันบอยว่าสัน <laughs> นะครับผมพอคำปันพี่น้องเพื่อผู้ลังคนสิบหูจักนะครับผมเป็นพ่อตานะครับผมของเสียบอยเฮ้านะครับผมของไอ้บอยแพรว่าฟาร์มเฮ้านะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับลูกเจ้าตองอูบ่ท่านมีซื้อเป็นลูกของแม่คูณหาพี่น้องครับเดี๋ยวคูณพาไปเบิ่งอีกโตต่อไปครับแม่คุ้ยอยู่ในคอกนี่มีแตะไส้นี่ครับพี่น้องครับเกือบ200โตนะครับพี่น้องครับคุณพ่อครับ
ครับ
บาทที่นี่นะครับพี่น้องครับเป็นแม่พันธุ์โตสุดท้ายท้ายสุดมือนี่นะพ่อเนาะ
ครับ
เอามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งพ่อหอมปากหอมคอถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรเฮาอยากเข้ามาเยี่ยมชมแพร่ว่าฟาร์มเฮาก็ยินดีต้อนรับนะพ่อเนาะ
ครับครับ
นะครับผมบาทที่นี่นะครับพ่อครับคุ้ยแม่นี่พ่อตั้งชื่อเพิ่นว่าจังไดครับผม
เพชรเงินครับ
แม่เพชรเงิน
ครับ
ป้าดแม่เพชรเงินนี่พี่น้องครับคู่จิเท่าควบไม่ฟังจักหน่อยแม่เพชรเงินนี่เป็นข้วยเก่าของไอ้ต่ำใบตองกุงเพิ่นเป็นลูกของพ่อใดก็พ่อลูกบอกสิงโต
ครับครับลูกชิ้นโตครับ
นะครับผมลูกสิงโตสิงโตตัวนี้นะครับพี่น้องครับเป็น สิงโตลูกของเพชรอุดร นะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วแม่เพชรเงินนี่เป็นสายเพชรอุดร
ครับ
นี่แหละพี่น้องครับผู้ใดอยากกำลังหาเบิงว่าการเบิงแบบใดจังสิหูว่าคุ้ยเป็นสายเพชรอุดรเป็นแบบใดเอาแม่นี่เลยครับพี่น้องครับเป็นบรรทัดฐานในการเลือกสื่อเลือกหาเพราะว่าคุ้ยตัวนี้นี่คือเพชรอุดรแห่งอีหลีนะครับผมบาทที่นี่คุณพ่อเพิ่นมีประวัติการส่งลูกอะไรจักโตละนอ
อีก2 ตัวครับ
ได้2 โต
ครับ
ขันคุณผู้จำบ่ผิดโตหนึ่งนี่เป็นเพชรงามนะพ่อเนาะเพชรงามน่ะเป็นลูกของบัวขาว
เพชรงาม ครับครับเพชร ครับ
เจ้าบัวขาวนี่เป็นคุ้ยเก่าของท่านอาจารย์สุรินทร์บ่ขันคุณผู้จำบ่ได้แต่ว่าตอนนี้เพิ่นน่าจะย้ายค่ายไปแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมบาทที่นี่โตที่2ละพ่อครับ
ครับตัวผู้อุตัวแม่ครับเด่นอยู่บุตรครับ
ตัวแม่คือตัวผู้พ่อ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ติ
เดี๋ยวไล่ไม่เบิ้งครับ
อุ้ยพ่ออวยหนาเพิ่นมาหากล่องเนี่ยโอ้ยตัวแม่คู่วุฒิกับเบิงตั้งแต่พุ่นว่าแต่แม่นไปเบิงซองเบิงอยู่คอกก็คือว่าเป็นตัวเถิก
ตัวแม่ครับ
พี่น้องเบิงแน่ ว่าเป็นหมูตอน ให้คู่อ้นสู้เหมือนพี่น้องเฮาเบิงเป็นลูกของแม่เพชรเงินนะครับผมกับพ่อบิ๊กเบิร์ดอยู่กับเสียดำนะครับผมบิ๊กเบิร์ดอยู่ช่างทองฟาร์มทั้งจังหวัดมุกดาหารนะครับผมเป็นลูกตัวนี้นี่ อุ้ยถอดแบบแม่เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับครับคือกันครับ
อย่างคือกันคักเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งจากรูปลักษณะคุ้ยหน่อยตัวนี้แล้วนะครับพี่น้องครับ อ่อนซ่อน คุณพ่อครับอายุตัวหน่อยๆนี่เพิ่นอายุหลายปานใดล่ะพ่อ
ประมาณ3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่าไปหา 4 เดือน
ครับครับอยากหา4 เดือนครับ
โอ้ยข่วยหน่อยแม่พี่น้อง อ่อนซ่อนเนาะ ตัวนี้มีเพิ่นมีราคาไว้ในใจละไปฮือพอ
จากในโบจะล้มลูกครับ <laughs> โบจะล้มบ่อย
โอ้น้ำลูกเลยว่าสันว่าพี่น้อง
บ่หูน้ำ
โอ้ยอ่อนซ่อนเด้พี่น้องครับมื้อนี้มาสมใจอยากพาพี่พาน้องเฮามาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้ฮู้ได้เห็นอีกนะครับผมอีกคอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมีโอกาสจังพาพี่พาน้องจังแวะเวียนกันเข้ามานะครับพี่น้องครับ บัดที่นี่นะครับคุณพ่อครับ ครูกับดำเนินรายการเนาะมาหอดช่วงสุดท้ายล่ะ
ครับ
ครูกับขอบบุญขอบคุณคุณพ่อหลายๆ
ครับ
นะครับผมที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยอีพ่อมาย่ามได้ก็จะเป็นหักเป็นหอมนะครับผมบ่เสียคุณแม่มาออกคลิปนำผันว่าบ่อยู่เข้าไปเมืองว่าซั่นว่านะครับพี่น้องปัจที่นี่นะครับผมหาพี่น้องเฮาอยากแวะเวียนเข้ามาก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเฮานะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับผมคันหาพ่อบ่อยู่หรือว่าไอ้บอยบ่อยู่จังซี่ก็มีคนงานอยู่ตลอด
ครับ
แต่ว่าคันเป็นไปได้ก็ให้โทรมาก่อนนะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
ตามเบอร์โทรอยู่ใต้ตารางคลิปเฮานี่แหละ
ครับ
นะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับพ่อคำปันครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับครับ